เมืองทองทีวีจะพาสาวกกิเลนผยองของเรามาเช็คความพร้อมของขุนพล เอส ซี จี เมืองทองยูไนเต็ดนะครับก่อนที่วันพรุ่งนี้วันพุธที่ สิบสอง สิงหาคมวันแม่แห่งชาตินะครับกิเลนผยองของเรามีโปรแกรมฟุตบอล เอฟ เอ Cup รอบ สิบหก ทีมสุดท้ายพบกับโอสถสภา เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ นะครับเป็นฟุตบอลถ้วยน็อกเอาท์ซึ่งสำคัญต่อสโมสรกิเลนผยองของเรามากๆนะครับเพราะว่าแชมป์ถ้วยนี้จะเป็นการการันตีในถ้วย เอ เอฟ ซี แชมเปี้ยนลีกเลยล่ะครับคุณผู้ชมเพราะฉะนั้นทั้งสองสโมสรคงจัดหนักจัดเต็มกันอย่างแน่นอนต้องบอกว่าทีม เอส ซี จี เมืองทองยูไนเต็ดของเรากับทีมโอสถสภานั้น เจอกันบ่อยเหลือเกินแล้วครับในถ้วยใบนี้เพราะเมื่อฤดูกาลที่แล้วนะครับในรอบ สามสิบสอง ทีมสุดท้ายของฟุตบอล เอฟ เอ ครับทั้งคู่ก็โคจรมาพบกันคราวนั้นไปเตะที่สนามราชมังคลากีฬาสถานและก็เป็นกิเลนผยองนี่แหละครับที่เอาชนะไปได้ สาม ประตูต่อศูนย์นะครับจากการทำสองประตูของธีรศิลป์แดงดาหนึ่งในสองประตูนั้นเป็นการทำประตูที่สวยสุดๆของธีรศิลป์แดงดาเลยล่ะครับไม่แน่ใจว่าเป็นการทำประตูลูกยิงที่สวยที่สุดในชีวิตของเขาด้วยหรือเปล่านะครับ ส่วนอีกหนึ่งลูกนั้นมาจากอาทิตย์ดาวสว่างครับ และในช่วงเล็กแรกของฟุตบอลไทยพรีเมียร์ลีกนะครับกิเลนผยองของเราเอาชนะทีมโอสถสภามาได้ สอง ประตูต่อหนึ่งแหมก็เรียกว่าคู่ขี้สูสีกันเลยทีเดียวนะครับในเล็กแรกจากการทำประตูของชนะนันท์ป้อมบุปผาเป็นการยิงทีมเก่านะครับแล้วก็ปิยพลผานิชกุลซึ่งก็ต้องบอกว่าทีมโอสถสภา เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ ในฤดูกาลนี้มาค่อนข้างดีพอสมควรนะครับอยู่ในอันดับเก้าของตาราง มีอยู่ ยี่สิบแปด คะแนนนะครับถึงแม้ว่าคะแนนนั้นจะห่างจากทีมกิเลนผยองของเราเยอะพอสมควรแต่ว่า ห้า นัดหลังสุดในฟุตบอลลีกนะครับโอสถสภานั้นทำได้ดีเลยทีเดียวแล้วครับคุณผู้ชมเก็บมาได้ถึง แปด คะแนนนะครับแพ้ให้กับทีมชลบุรี เอฟ ซี เพียงแค่ทีมเดียวนะครับโดยเฉพาะ สอง นัดหลังสุดเนี่ยสามารถเอาชนะราชนาวีทีมแรงอีกทีมหนึ่งไปได้ สอง ประตูต่อหนึ่งแล้วก็บุกไปชนะ ที โอ ที ที่ ที โอ ที Stadium มาได้อีก หนึ่ง ประตูต่อสองนะครับต้องบอกว่าการเสริมตัวของทีมโอสถสภานั้นดีเลยทีเดียวนะครับเพราะได้เลอันโดโอลิเวล่าที่ยืมตัวมาจากบางกอกกลาส เอฟ ซี มาเสริมเติมเต็มในตำแหน่งกองหน้าที่สำคัญเจ้าตัวสามารถลงเล่นในฟุตบอลถ้วย เอฟ เอ Cup ในวันพรุ่งนี้ได้อีกด้วยล่ะครับคุณผู้ชมซึ่งความพร้อมของทีมกิเลนผยองของเราจะเป็นอย่างไรบ้างนั้นวันนี้เมืองทองทีวีของเรามีบทสัมภาษณ์ของกัปตันโก้ดัสกรทองเหลามาฝากครับ กลางสัปดาห์นี้เจอฟุตบอลน็อกเอาท์รอบ สิบหก ทีมสุดท้ายกับโอสถสภาสภาพความพร้อมของเพื่อนร่วมทีมเป็นไงบ้างครับ
ตอนนี้ทุกคนเองก็ ก็ก็ไม่ต่างกันทั้งโอสถแล้วก็ทีมเราเองนะครับเพราะว่ามีแมตช์กลางสัปดาห์เหมือนกันผมว่า สภาพทีมสภาพความฟิตของเราเองก็ถือว่าอยู่อยู่ในขั้นขั้นที่ดีนะครับแล้วก็อีกสำคัญที่สำคัญเราเราเล่นในบ้าน เราเล่นต่อหน้ากองเชียร์ของเราเองก็ก็น่าจะสนุกเราก็น่าจะมี มีความฮึดเราเรามีความมั่นใจผมว่าทุกคนกำลังมั่นใจในตอนนี้ผมเชื่อว่าเกมจะออกมาสนุกในวันพรุ่งนี้ครับ
โอสถสภาเป็นทีมยังไงครับในสายตาโก้เลกแรกก็ก็เหนื่อยนะ สองหนึ่ง
ก็สำหรับโอสถสภาแน่นอนครับทุกทุกครั้งที่เขามาเขามาเยือนเราเนี่ยไม่มันไม่ใช่ไม่ได้เกมที่ง่ายสำหรับเราเลยและช่วงช่วงหลังๆเนี่ยทีมเขาเริ่มเริ่มจะจะชนะบ่อยขึ้นแล้วก็มีนักเตะดีๆเข้ามาในทีมต่างชาติก็ถือว่าหายเจ็บกลับมาผมว่าเป็นทีมที่น่ากลัวอีกทีมหนึ่งเราก็คงไม่ประมาทและเราก็คง เต็มที่ในทุกในทุกๆแมตช์อยู่แล้วเป้าหมายของเราคือทำทุกๆเกมให้มันให้มันดีแล้วก็เก็บสามแต้มในทุกๆเกมเป้าหมายเราคือแมตช์ต่อแมตช์
ครับผมนักเตะอันตรายของทีมโอสถสภามีใครบ้างครับ
อ่าผมว่าก็ก็หลายคน ผมว่าหลายคนแล้วก็คือคือไม่ว่าใครก็แล้วแต่เนี่ยผมว่าต้องต้องระวังผมว่าเพราะว่าเขาก็เขาก็มีตัวมีทีเด็ดของเขาอยู่แล้วแต่ว่าคือคือเราก็ต้องต้องทำหน้าที่ของเราให้ดีที่สุดครับผม
ครับผมเป็นฟุตบอลน็อกเอาท์นะครับ เอ่อ สถิติในลีกมันอาจจะมานับกันไม่ได้กับบอลถ้วยใช่ไหมครับ
ใช่ครับแน่นอนเพราะว่าอย่างที่ผมบอกว่าเกมนี้ก็ไม่ใช่เกมที่ง่ายแล้วก็คือคือมันถึงแม้ว่าจะเล่นในบ้านเราก็ตามแต่ว่ามันมันมันไม่ง่ายสำหรับเราแน่นอนเพราะว่า คือคือมันเป็นเกมแค่แมตช์เดียวอะคือเขาก็ต้องพยายามทำทุกทางทำทุกอย่างที่จะให้ชนะเราครับผม
เอ่อจะมีโอกาสที่จบภายใน เก้าสิบ นาทีไหมครับเพราะมันเป็นน็อกเอาท์
ก็แน่นอนครับเราจะพยายามจบจบพยายามจบในเก้าสิบนาทีถ้ามันเป็นไปได้เราก็จะพยายามให้มันจบเก้าสิบแต่ถ้าณถึงเวลานั้นเราก็ให้มามามาว่ากันอีกทีผมว่า ด้วยสภาพร่างกายด้วยความมั่นใจของน้องๆเพื่อนๆในทีมผมผมเชื่อว่า ความมุ่งมั่นของเรายังมีผมว่าเราต้องก้าวก้าวก้าวข้ามตรงนี้ไปให้ได้แน่นอน
ณตอนนี้หลายคนหลายสื่อมองว่า เอส ซี จี เมืองทองเป็นทีมที่มีทีมเวิร์กดีที่สุดเล่นรู้ขารู้ใจโก้มองอย่างนั้นไหมฮะ
ก็ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีนะครับสำหรับสำหรับทุกคนที่ที่มองทีมทีมทีมของเราเป็นเป็นแบบนั้นแต่ผมเชื่อว่าการที่เราจะจะจะผ่านในแต่ละเกมเนี่ยมันไม่ได้เกมมันไม่ได้เกมที่ง่ายหรอกครับผมว่ามันต้องมีเกมที่ไม่ดีทั้งเกมที่ดีอะไรเงี้ยผมว่าที่สำคัญคือเราเราเรารวมกันเป็นหนึ่งเรามีการพูดคุยกันอยู่ตลอดเวลา ซึ่งนี่แหละสำคัญที่จะที่จะนำพาพวกเราไปสู่ความสำเร็จน้องๆทุกคนเองก็ก็มีความมุ่งมั่นกำลังก้าวขึ้นมาแทนรุ่นพี่ๆผมเชื่อว่าตรงเนี้ยทั้งมีทั้ง senior และ junior เนี่ยผมว่ามันจะมันจะไปด้วยกันได้ดีแล้วก็เราจะจับมือกันก้าวเดินต่อ
โดยรวมแล้วจะเห็นว่าพอตอนกลับมาเนี่ยแนวรับจะแน่นขึ้นตอนนี้เสียแค่ สิบสอง ประตูเป็นสิ่งที่น่าพอใจ
ก็คือคือส่วนตัวแล้วผมเล่นในในในตำแหน่งตรงนี้เนี่ยก็ก็ก็โอเคครับแต่ว่าคือถ้าเป็นไปได้ก็ไม่อยากจะเสียแต่ว่า คือ ก็ต้องขอบคุณเพื่อนร่วมทีมทุกคนที่ช่วยกันเล่นเกมรับได้อย่างดีด้วยครับผมที่ทำให้ทำให้ทำให้เกมรับเราแน่นขึ้นครับ
ครับผม พรุ่งนี้น่าจะจบภายใน เก้าสิบ นาทีไม่มีต่อเวลาและไม่มีต้องไปดวลจุดโทษ
เราหวังว่าอย่างนั้นเราหวังว่าจะจบภายในเก้าสิบนาทีแล้วก็เราเป็นฝ่ายชนะครับผมก็ก็คือพยายามที่จะให้มันจบในเกมแล้วก็คือไม่ยืดเยื้อจนจนทำให้เราต้องล้าในเพราะเราต้องมีเกมเกมต่อไปในวันเสาร์นี้ครับผมแต่ว่าคือก่อนอื่นเลยเราต้องเราต้องเน้นในเกมวันพรุ่งนี้ก่อนครับ
ก็ที่ผ่านมาเราก็แทบจะไม่ค่อยได้เห็นเห็นเห็นแมตช์แมตช์อย่างนี้เลยแล้วก็แฟนบอลเข้ามาเต็มสนามในแมตช์ที่ผ่านมาแมตช์กับ บี จี เองผมว่า ผมเป็นนักบอลอ่ะผมอยากเห็นแฟนบอลเข้ามาเชียร์แล้วเข้าเข้ามาให้เต็มความจุจริงๆแล้วทุกครั้งที่ทุกคนเข้ามาเชียร์ผมนักบอลจะมีพลังพลังตลอดผมผมพูดอยู่เสมอว่ากำลังใจของเราก็คือข้างสนามก็คือแฟนบอลของเรานั่นเองผมเชื่อว่าวันพรุ่งนี้กลางสัปดาห์ยังไงก็เป็นวันหยุดวันแม่ของเรานะครับยังไงก็ พาแม่มาดูบอลนะครับถ้าไม่มีถ้าถ้าไม่ได้ไปไหนกันนะครับก็มาที่สนามมาเชียร์พวกเราเยอะๆกำลังใจของของพวกเราก็คือพวกคุณครับ
อ่าวันพรุ่งนี้ก็คงจะเป็นวันหยุดอีกวันหนึ่งครับผมแต่ว่าคือคือมันอาจจะเป็น อ่าวันที่ทำให้เรา นึกถึงระลึกถึงแม่อีกวันหนึ่งแต่ผมว่าคือทุกวันถ้าสมมุติว่าใครมีโอกาสหรือว่าใครได้ใครได้มีโอกาสที่จะพาแม่ไปไหนหรือหรือเจอแม่บ่อยๆเนี่ยคือก็ก็ผมว่าก็ควรที่จะเหมือนเหมือนเจอเขาบ่อยๆแล้วก็ไปไหนด้วยกันบ่อยๆแล้วก็คือพรุ่งนี้ อาจจะใครที่ไม่เคยดูบอลวันแม่ครับผมก็อาจจะเปลี่ยนบรรยากาศจากพาแม่ไปเที่ยวพาแม่ไปห้างก็พาแม่มาดูบอลเสียพรุ่งนี้ครับผมก็น่าจะเป็นเกมที่สนุกอีกอีกเกมหนึ่งในวันพรุ่งนี้ครับผมแล้วก็คือคืออ่าผมว่าคุ้มค่าที่ที่ทุกคนเสียเวลามาแน่นอนครับผม
คิดว่าจบเกมตองจะให้ของขวัญวันแม่กับคุณแม่ ได้แน่นอน
ครับก็ก็เชื่อว่าอย่างนั้นครับผมแล้วก็คือผมว่าพวกเราทุกคนทำเต็มที่เพื่อเพื่ออ่าแฟนบอลแล้วก็เพื่อแม่ของทุกคนแน่นอนครับผม
ก็เรียนเชิญแฟนคลับกิเลนผยองของเรานะครับ วันที่ สิบสอง สิงหาเป็นวันหยุดวันแม่ด้วยนะครับ ถ้าเกิดใครว่างๆ ก็อย่าลืมพาคุณแม่เข้ามาเชียร์ฟุตบอลที่สนาม เอส ซี จี Stadium กันเยอะๆนะครับ มาช่วยให้กำลังใจนักเตะกิเลนผยอง เอส ซี จี เมืองทองยูไนเต็ดของเราเพื่อผ่านทีมโอสถสภา เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ เข้าไปในรอบ แปด ทีมสุดท้ายให้ได้ด้วยนะครับ เรามาช่วยกันนะครับ